ท่านผู้ชมครับนอกจากอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นสิ่งที่เป็นเรือธงของประเทศไทยท่องเที่ยวก็สำคัญนะครับและในที่สุดโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามก็ผ่านการอนุมัติแล้วครับ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะครับได้ขยายสิทธิ์เพิ่มอีกสองล้านสิทธิ์ใช้สิทธิ์ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีหกสี่เพดานค่าห้องคงเดิมครับแต่วอลเชอร์เหลือเพียงหกร้อยบาทนะครับและให้ใช้เฉพาะการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดเท่านั้นและมีแนวทางป้องกันการทุจริตเข้มข้นขึ้นนะครับเช่นการป้องกันการสวมสิทธิ์ด้วยระบบสแกนใบหน้าซึ่งธนาคารกรุงไทยต้องใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งทำให้ใช้ไม่ทันสงกรานต์นี้ครับส่วนทัวร์เที่ยวไทยเป็นการปรับปรุงจากเที่ยวไทยวัยเก๋าแต่ขยายกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมระดับอายุมากขึ้นเริ่มตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับและได้สมทบเงินได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนให้ออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์ชั้นนำในราคาแพ็กเกจขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทประมาณหนึ่งล้านคนและดำเนินโครงการนี้สามเดือนครับขณะเดียวกันครม.ก็ไฟเขียวมาตรการ Asset Warehousing หรือโกดังพักหนี้พักทรัพย์เพื่อช่วยเหลือธุรกิจที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมนะครับให้สถาบันการเงินรับโอนทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันเพื่อชำระหนี้ของผู้ประกอบธุรกิจและมีข้อตกลงให้สิทธิ์ซื้อทรัพย์สินนั้นกลับคืนภายหลังวงเงินหนึ่งแสนล้านบาทครับและปลดล็อกข้อจำกัดซอฟท์โลนเปิดทางรายใหญ่กู้วงเงินรวมทั้งหมด สองจุดห้า แสนล้านบาทนะครับ